ค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับจังหวัดพะเยานะคะใน อีกไม่กี่วันนี้นะคะก็จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะคะก็คือในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้กำหนดการจัดกิจกรรมเหลียวหลังแลหน้า ห้าสิบ ปีกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งใน การจัดงานครั้งนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมหลากหลายนะคะซึ่งในลักษณะงานก็จะเป็นการรำลึกถึงความหลังของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะว่าเราได้มีการทำงานและการพัฒนาในชุมชนเป็นอย่างไรใน ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งในงานนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการนะคะของ องค์กรที่อยู่ในความกำกับดูแลและการร่วมพัฒนาของเราประมาณ แปดถึงเก้า องค์กรนะคะซึ่งกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ในซุ้มนิทรรศการของทั้ง เก้า อำเภอนะคะที่เราจะมีอยู่ ในนั้นก็จะประกอบไปด้วยนิทรรศการของเศรษฐกิจพอเพียงนิทรรศการของการจัดงาน โอท็อป นะคะนิทรรศการของการจัดงานกองทุนหมู่บ้านนะคะซึ่ง ส่วนหนึ่งก็เป็นการพัฒนาและงบประมาณตัวนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองของจังหวัดพะเยานะคะในการจัดงานครั้งนี้ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะคะเราที่สำคัญเลยเราก็มีการจัดรำลึกถึงผู้ล่วงลับ ของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็มีการจัดกิจกรรมทางพิธีสงฆ์นะคะ ค่ะในงานนั้นนะคะที่สำคัญก็จะมีการรำลึกถึงความหลังของกรมการพัฒนาชุมชนโดยการเชิญนะคะเชิญปูชนียบุคคลซึ่งท่านได้ เกษียณอายุราชการไปแล้วแต่เราก็พยายามนะคะได้เชิญชวนให้ท่านเหล่านี้ได้กลับเข้ามาแล้วก็จะมาเล่าสู่ให้รุ่นน้องๆฟังนะคะว่าในงานพัฒนาชุมชนมีความหมายมีคุณค่าอย่างไรนะคะ ที่สำคัญนะคะ นอกจากตัวนี้แล้วนะคะเราก็จะมีการรำลึกถึงผู้ล่วงลับโดยการ ทางด้านศาสนานะคะแล้วก็จะมีการ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะทีนี้ในเวทีเสวนานะคะจะประกอบไปด้วยสิ่งที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ประกอบกิจกรรมหรือการทำงานพัฒนาในชุมชนมาแล้ว ห้าสิบ ปี ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะเป็นหัวใจของงานการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่ง ประธานในพิธีนะคะจะ ได้แก่ท่าน นิสิตจันทร์สมวงศ์ท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้นะคะซึ่งในงานก็จะมีกิจกรรมหลากหลายและที่สำคัญด้านนอกของงานนะคะที่เราได้ที่ได้แจ้งไปในนำเรียนไปใน ช่วงแรกแล้วก็คือมีการจัดเทศกาลของแต่ละอำเภอ ซึ่ง ตรงนี้แต่ละอำเภอก็จะเอากิจกรรมต่างๆที่ย้อนอดีตมาให้พวกเราได้ดูได้ชมนะคะว่าเขาได้ทำงานอะไรไปแล้วบ้างนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือมีการแสดงวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเรายกวัฒนธรรมของไทยลื้ออำเภอเชียงคำนะคะมาไว้ที่ใต้ต้นจามจุรีที่หน้าศาลาประชาคม ซึ่งตรงนี้ท่านก็จะได้จับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินวัฒนธรรมของไทยลื้อนะคะ ถ้าท่านได้มาลองชมดูแล้วก็จะเห็นนะคะว่ามันมีความหลากหลาย มีความน่ารัก มีความน่าสัมผัสอย่างไร และก็ ที่สำคัญวันศุกร์นะคะ เชิญชวนท่านประชาชนและข้าราชการที่อยู่ของจังหวัดพะเยาได้มาจับจ่ายใช้สอยสินค้าโอท็อปซึ่งจะได้จำหน่ายแสดงและจำหน่ายในเต็นท์ของแต่ละอำเภอรอบๆบริเวณงาน ซึ่งในงานของเราก็จะจัดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเย็นนะคะ เวลาราชการก็คือประมาณ สี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ท่านก็สามารถจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของสินค้าโอท็อปได้นะคะ